สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับกับพี่โกเอ็มนะครับ กับพี่ยังตอกเนาะ
สวัสดีครับ
ครับผม อ๋อ
หาอยู่หาอยากมากินที่เราครับ
อืม
เตรียมอาหารทีมงานตอนเช้าๆนี่
ได้ยังกินนะ
ไอ้กระเพาะ แพะกระเพาะแพะ
พ่อหมู โอ้
นี่กระเพาะแพะ
สรุป
บอ
สรุปแพะหรือหมู
อะไรกันหัวหาน
มันบวกกัน
หัวหาน
หัวหาน
<laughs>
หัวหานอย่าลองเบิ่งกินแต่หัวเป็ดหลายมัน
อ๋อหัวหานนะครับเนาะ
นี่ยังไม่สุกของมัน
เอ๋อมันคือหัวเป็ดใช่ไหม
บ่คือเบิ่งเลยสีกปากมันบ่คือ
อ๋อ พระเอกนะครับ นี่คือพระเอกของเรานะครับ เพลงยังครับที่เล่นเมื่อวานเนี่ย
ชีวิตเส้นเรื่องของพี่แดงหนองหาน
อ๋อ
ที่เป็นตัวแทนเป็นเส้นเรื่องของพี่แดงหนองหาน ชื่อศิลปินของนโมนะค่ายจอห์นนี่มิวสิก
อืม
ชื่อเพลงคำสาบานผ่านอีเกิล
อ๋อคำสาบานพานิเกิงเนาะครับ
คำสาบานผ่านอีเกิล
เป็น
ก็เป็นชีวิต
เอาเรื่องราวชีวิตจริงของพี่แดงหนองหานนะครับเนาะ
ของ พี่แดงหนองหานมาเรียบเรียง
เรียบเรียง
มา อาจจะไม่เหมือนมากอะแต่ก็ ทำให้ดูว่ามันพี่แกในชีวิตเดี๋ยวนี้มา8 ปี
อืม
ลองเอามา เป็นเส้นเรื่องของแกดู นะมันแปลกนะ8 ปีกว่าจะได้เจอพ่อตัวเอง
ครับ วันนี้จะมีถ่ายอีกไหมนี่ครับ หรือว่าเสร็จแล้ว
นี่มีบ่ายๆแล้วมี
บายบายเนาะ
เข้าคู่พักคู่นาง
อ๋อ
ก็ลองเดี๋ยวฝากติดตามด้วย
ครับผม
บ่ายๆเนาะ
อืม
เราแดดร่มลมตกเนี่ย แต่ว่าก็เช้าๆจะไปดูงานก่อน
อ่า
ไปดูงานแถวสะพานมูลเพราะได้ข่าวว่า สายส่งข่าวมาผมน่าจะมี มาส่งงานอีก ทำงานเดี๋ยวเสร็จงานก่อนแล้วค่อยไปถ่าย
อ๋อ
เดี๋ยวไปกับผู้กองเลย
ผู้กอง
กองทำกับข้าว
ผู้กองต๊อก ผู้กองต๊อก ตอนนี้กำลังดังในโซเชียลของ TikTok นะครับทรงสืบนะครับ <laughs> กูเอ็มนักรบทรงสืบนะครับนี่ครับ
ก็มีย่างไก่เรียนเลย
ดู เมืองหน้าตาเพิ่นไว้ครับนี่นะนี่ หลังจากที่ถอดวิกออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชุดนะครับ แต่ชุดก็ยัง ขาดหลุดลุ่ยเหมือนเดิมนะครับโอ้ย ไม่ได้เจอพี่เพิ่นนานนะครับตั้งแต่งานนอนนามันไงมากนะ
มันไงมากมันเอ้ามาก
มันเอา
มันไม่หนาวเลยอ่ะ เอ้ามากเลย
มาทางไงด้วยใช่ไหม
อุตส่าห์เตรียมเต็นท์มาจะนอนเต็นท์
ไม่ได้นอนเลย ผมนอนเหงื่อแตกพากๆเลย
ไม่ได้นอนเลย นอนตากน้ำค้างเลยอ่ะ เอาแล้วมากินเขาน้ำกันเขา
ครับผมครับ
พี่น้อง ฝากติดตามช่องศักรินดาวร้าย
ศักรินทร์ บักขามเปียกนะครับ
เอาบอก ศักรินดาวร้าย ดีแล้วพี่น้องบานๆเดี๋ยวพ่อครัวประจำทีมก่อน
อืม ภูมิกับเมื่อวานไปเฮ็ดหยังเนี่ยภูมิกับเนี่ย
เราเบิ่งคิวเบิ่งควบคุมการผลิตนะ
ก็ยัง ย่างหมาดอยู่แต่ <laughs> โอ้ย
มาดิเบิ่ง
บอกว่าจะเปิดเผย
จับคุ้มจับคิว
เออ
เห็นบ่เปิดแป๊บเดียว
เมื่อวานเราก็ไปสืบนะครับ
ได้บ่ล่ะว่าที่จังว่าได้ยินว่าอันปุ๊บเลยคนนึง
ได้เสียงว่าดังปานนั้นเขาก็เรียนหนีไปเลย
บ่แล้วไหม
กูบอกให้รีเสียงว่าเห็นว่า
เส้น อันนั้นไหมเส้นจังไหม มึงว่าตรวจ
มันจับผิดตัว
ครับของปลอม
ว่าโอ้ย
เสียงว่าดังปานไอ้โทรโข่งผู้ใหญ่บ้านเขาเลย
นั่นละ นั่นละคันบ่บอกกันจะชิดผักไปหมวก
ไอ้ยินเบิ่ง เป้าหมายพ่ายฟ้าวจับหนีเลยมึง
เกิดเขาฟ้องเพื่อนเฮ็ดแต่ก็สิบ่เจ๊งสิหาย
เป้าหมายนะครับเมื่อวานนี้ไปสืบชุดสืบลงพื้นที่นะครับล่อซื้อหน่อย มันพายเรือคำฝากมาส่ง
เสียงว่าดังไปหอดฟังตรง
<laughs> เสียงพ่อดังคำฝากไว้พายเรือครับ
บอกให้โทษไล่โทษไล่ ว่าก็ดังกาอากาศ
นี่ครับทรงสืบดูครับโกเอ็มนักรบครับทรงสืบ
เป้าหมายพ่าย
ฝากติดตามพี่โกเอ็มใน TikTok ด้วยนะครับ โกนะครับโกแล้วก็ dot
แล้วกูก็จำซื้อไม่ได้
จุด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  M1 นะครับ M1 M1 นะครับ
ตั้งเป็นภาษาไทยสิบ่ได้ติจังบ่จุดมาเจ็ด
บอมันได้อยู่เด้
ไม่ต่าง
สวัสดีเสียผู้ครับนายห้าง
มันต่างไหนผมพอจ๋าผมปิด
นี่ก็ตั้งเสียปุ๊ ซื่อๆนี่
มันได้โดนแล้วผมเพิ่งมาเบื่อมาว่า
แย่เลย
หายากยากเลย TikTok เพิ่น
นั่นแหละมันจะจุดจะ .com มันจะ .com เบอร์ไวเว็บ
ตอนผมลงเถอะเถอะ มันได้เดี๋ยวนี้ไทยก็มึงกับมึง
คน คนคนกลางมึงล้านกว่านะล้านเท่าไหร่
ผม ลงจน โดนแบน
ฮะเตรียม ล้านเท่าไหร่
ฮะ
อีนาง
อันนี้
อีนางมันเปลี่ยนนี่นะ เอามาใส่
อ๋อแบนมา
เอา
คนเบิ่งเป็นแสนตื่นสามารถถึงลบคลิปอย่าง ละเมิดเพิ่นว่าละเมิดเขา
บัดผู้หญิงเอาลงนั่นบ่เป็นหยังเลย
แบนเลย เออแตกอยู่โขบๆอยู่ ถึงก็จะของผู้เดียว
คนดูชุดทรงสืบประมาณล้านเท่าไหร่ครับ
โอ้ละ
ล้านสองล้านสามได้ไหม
ล้านสอง ขอบคุณหลายๆครับที่สร้างความเฮฮาสนุกสนานครับ เมื่อนี้มันก็เครียดไปแห้ง นะเนาะเปิดมาให้ดูอะไรฮาๆบ้างนะ
เออ เปิดมาก็มึงแบบ มึงข่าวเนี่ยก็มีแต่โควิด เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องเสาปล้นกันจี้กันฆ่ากันฟันเที่ยง มาดูนี่ TikTok นี่พวกผมนี่เฮฮาอย่างเดียว <laughs> ม่วนกุ๊บเทียบนะ
หัวกูพ่อ
นี่เพราะท่านได้เสกเหล่าซีรีส์
<laughs> เรียกเราเขาก็นี่อีก
เศร้าๆนี่มันกำลังเมาขี้แขวอยู่
ดังแล้ว
ไอ้ที่ตอนที่ไปเรียนหลังจากที่จบม.6 อยู่ไทยเฮาพี่ไปเรียนอยู่ ออกฟอร์ดมา
บัวครับ
อยู่ไสครับ
เนวดา
เนวาดาไอ้อุบลนี่บ่ครับโรงหนังเนวาดาอุบลบ่
แม่ แม่ ไอ้กศนนะอยู่ข้างล่าง
<laughs> ไป อ่าอันไชยานักรบโกเอ็มนักรบนี่ได้มาจากไสนะครับให้ถามเนี่ยพี่
นี่ดิ
อืม นี่ดิ
ห้อย ลูกปืน
ไอ M16 ครับ
M60
M60
ทะลุเกาะเลย ตึ้งไง
อืม
เท่ากับปากขีบออก
โอ้ย สมพ่อโรงพยาบาลเขาบ่มีเนาะ หมอมือเขาก็บ่ใส่
ปากขีบเอาวันนี้ยังไงวะ
เออ
เอาลูกกระสุนมาใส่แล้วยิงออกมากัดหัวออก
เออ
กัดหัวท้องแดงออกเอาดินปืนเทใส่
อืม
ไปแช็กจูบ
เป็นยาฆ่าเชื้อ
เขาจะระบาดเข็มเงียบเอง
เข็มเงียบสอบปานบ่คือห้อยเงียบใหญ่เลย
แม่นเงียบ เงียบ
ห้อยเงียบใหญ่วันนี้ไม่ได้เข็มเงียบ
ไม่นี่ เอ๊ะแท่งดึง
เออ เออ
แท่งดึง มือนี้ยังไม่ได้มาเอาแค่ดึง
อืม
เดี๋ยวเบิ่ง ได้เขาไป สืบ
อ๋อ
นี่ไม่ยังดอกเขา
ไปพอให้เราเขา
ให้เขาไปค้นเป้าหมาย เขาไปค้นไปพอเราผู้ต้องสงสัย เป๊กเราเขาคนนี้แห้งนี่เราอับกา
อืม
เป๊ก
อยู่
เราเงี้ยอูดอ่ะ
อัฟกานิสถานนะ
เอ้ยเป๊กไปสองเป๊กแค่นั้นแหละ เห็นแต่หมูจูกูอยู่โต๊ะครับไอ้ฟ้า
ว่าได้สืบได้สืบบ่
บอฟังสงครามเขานึกว่าตายแล้วเขาไปสนใจไงเมา เขาก็เลยไปเขาเคลียร์พื้นที่ไปพอก็ดีเอ้ามานอนหมวกอยู่นี่ ไอ้ทีมนี้เขาแต่งตัวเป็นอัฟกาไง
อืม
เขาก็พลิกหนามาเบิ่งเอ้าผู้กองต๊อกนี่หว่า
เออเรียบร้อยแล้ว
เอาผลกลับ
ทีมเลยเขามาสนใจเลยเนาะ
ว่ามันเมาแล้วเขาอมนะเห็นว่าไอ้ที่เขาจะบอกสัญลักษณ์ว่าเป็นหน่วยเดียว
เออ
ที่ให้ข้อป้ายเหล็ก
เออ
อันนี้เมาเราเอาไปอมเนี่ยเขาก็ว่าตายแล้วเขาก็เลยบ่แย่ง
โอ้
นี่เลย กอดมาอยู่สูงเลย อุปทองเสียมันน่ะที่กินน้ำปูด นิ้วนำ
ไปกินน้ำอูด
เขี่เอาไปขี่
กลับมาเมา
เอามาเอานี่เขาเที่ยวพื้นที่นอนเมาอม
โอ้ย
นี่เด้ เป็นบ่
เออ
เป็น
โอ้
กล้วยดอนซิดดอกกัน
ไปบ่แม่น
เอากล้วยไปกินอ่ะ
เขาถือมีดมาเขาแทงสวนขึ้นมา
อืม
อันนี้
ไปเมาแห้งตกหงายหลังลมตึงลม
มือไปตีใกล้กันบ่ มือไปตีใกล้หน้ามันจะดอนบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวอัฟกามีไก่ตีอยู่วะ
บ่ แม่น แรงกระโดดห้าน้ำมักจัก
ตายไปบวชเลย
อัฟกานิสถานมีไก่ตี
เว้ยไก่ตีเปรูไง ไก่ชนเป
ไก่แถวนั้นคือตำหานตำไอ้
โอ้ยห่วง
นกไอ้นี่เนาะ
เอาไฟมันบ่อ่อนไปบ่
นะครับเศร้าๆนะครับ
มันน่ะ
กันเยอะไอ้เอาทานใช่ไหม
เอา
พี่โกเอ็มก็ควบคุมการทำอาหารนะครับ
โบถือจะเจอเลย
เมนูย่างนะครับตำบักถั่ว
กินข้าวแล้วมันสิตายแล้วนี่เก้า 10 โมงแล้ว
ทรงสืบ ทรงสืบที่เขาลังตามหาอยู่ เอเย็นไงเขาเรียน TikTok อยู่เขาบอกโอ้ถ้า ส่งสืบแบบนี้เรียน TikTok นี่บ่ทันดอกไปแต่เมื่อวานนะเขาว่า
ตอนแรกเนี่ยแจ้เสียงว่าดัง บอกว่าอย่าใช้วออย่าใช้วอ
ให้ส่งไลน์มา
ให้โทรไลน์เอาไม่เชื่อ
บาดใส่ เพราะว่าไปเรือ กดหัวสะดัง
จำเรือกลับเลยบ่
เสียงว่าดังปันโทรโข่งพยาบาล
แต่มันเขาขี่แล้ว เรือย้อนมามันเรียบร้อย
อืม
ตัวบึ้ม เป็นโคกไปเลย
ไปอีกนะขึ้นเลย เอาขึ้นว่างเรียงๆเลย
แย่งหมดแล้ว ต้มต้มเป็ดวะ
อ๋ออย่าว่า
ตาไข่ใส่บะกรูดนี่
บรรยากาศเช้าๆครับ ครับนี่สวัสดีครับอาจารย์เหน่งสารคามครับผมจากสายันซาวครับผมสวัสดีครับ ทีมงานผู้ตัดต่อนะผู้สร้างอยู่ข้างในห้องครับกำลังทำงานเนี่ย สำหรับคลิปนี้นะครับพวกผมและโกเอ็มแล้วก็
มา
พี่ต๊อกนะครับขออนุญาตลาไปสืบก่อนครับสวัสดีครับ